วันนี้ร้าน Ton Kram Cafe ครับผม ที่มีขนมหลายชนิดนะครับเพื่อนๆนายทิดเธียรก็มานำเสนออีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังไปส่งลูกค้านะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับ วุ้นกะทินะฮะหรือว่าวุ้นมะพร้าวนะครับ ก็เป็นอีกสินค้าตัวหนึ่งนะครับที่ลูกค้า ตามร้านอาหารนะครับผม ที่จะสั่งกับทาง ร้าน Ton Kram Cafe นะฮะเป็นประจำ ครับผม ชิ้นหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ ตกอยู่ที่ประมาณ 15-20 บาทนะครับผม เอาไว้กิน ยาม เวลา ทานข้าวเสร็จนะครับผม ก็ของข้าวเสร็จก็ต้องตบด้วยของหวานเป็นธรรมดานะครับผม นะฮะยังไงถ้า ท่านใดสนใจก็ โทรหานายทิดเธียรได้นะครับผมร้าน Ton Kram Cafe ครับผม ที่เบอร์ 090-565-4779 090-565-4779 นะครับเพื่อนๆครับผม ถ้าโทรไม่ติดก็แอดไลน์นะครับเพื่อนๆปกติจะ ก็ไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์เหมือนกันเพราะว่า จะทำงานด้วยนะฮะทำงานหลักประจำนะฮะครับผมอีกหน่อยก็คิดว่าน่าจะกระจายไปตามต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมร้าน Ton Kram Cafe นะครับผม ของเราคนไทยนะครับไทยอุดหนุนคนไทยนะครับผม ผมเปิดให้เพื่อนๆชมกันเลยว้าว เย้ โอ้ โอ้เป็นไงครับ แน่นไหมเนื้อ โอ้โชว์โชว์โชว์ นายทิดเธียรโชว์ โอเค นักร้องนักแต่งเพลงดังนะฮะ ก็ทำหลายอย่าง ดนตรีด้วยงานหลักด้วยแล้วก็ ขนมช่างยนต์นะครับผม ใครอนาคต สนใจท่องเที่ยวนครสวรรค์สกลนครนะฮะ ดีลงานกับนายทิดเธียรได้นะฮะครับผมยังไงก็มาจอยงานกัน ว่าเราจะ ช่วยประเทศไทยกับคนไทยยังไงนะฮะ ในการ เขาเรียกว่า จุดท่องเที่ยวของประเทศไทยนะฮะสร้างรายได้ให้ประเทศไทยครับผมเงินทองมันจะได้ ไม่รั่วไหลไปไหนนะครับเพื่อนๆยังไงมาช่วยกันนะครับผมก็ช่วย ลูกหลานชาวไทยที่เขายังอาจจะ ไม่มีคนช่วยเหลือแล้วก็ยังยากจนอยู่นะฮะเรื่องหลายๆอย่างเรื่องเงินทองแล้วก็การศึกษา เนี่ย นายทิเตียนโชว์สดนะฮะ สุดยอด ท่านใดสนใจบอกได้นะฮะ ครับผมก็มีหลายอย่างนะครับอนาคตมานั่งคุยกัน จะคุยแบบร้านขนมหรือจะคุยแบบเมาไม้นะ เจอได้หมดนะฮะเพราะนายทิเตียน เล่นดนตรีอยู่นะฮะ เล่นดนตรีสดอยู่นะฮะ หรือว่าจะเป็นออก นุ่มนวลหรือ ชิลๆฟิลๆอะไรอย่างเงี้ย กาแฟขนมก็มานั่งคุยกันนะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆ